สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ท่านอยู่กับดีเจโจ๊กอีกแล้วนะฮะโผล่มาอีกแล้วนะฮะมาทำไมนักหนาก็ไม่รู้นะฮะ มารู้สึกช่วงนี้จะ ห่างหายกันไปนานนะฮะจากที่ทำคลิปที่แล้วออกไปไม่รู้คลิปอะไรทำเยอะไปนิดนึงไม่รู้ว่าอะไรลงก่อนลงหลังวันนี้นะฮะจะมาสอน การโหลดวิดีโอจาก YouTube นะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยนะฮะ YouTube dowload ก็ไม่ต้องใช้ IDM ก็ไม่ต้องใช้นะฮะมาดูกันว่ามันจะ เริ่มต้นยังไงทำยังไงนะฮะดูซิว่ามันจะง่ายหรือเปล่านะฮะให้ท่านนะฮะหาวิดีโอ1ตัวนะฮะ นี่ผมจะโหลดเพลงนี้นะฮะสดกระปิบกระปอยนะฮะ ตอนนี้ก็ยอดวิว 600,000 กว่านะฮะเป็นเพลงที่ผมชอบด้วยนะฮะ ก็เข้ามาที่หน้านี้นะฮะ หน้าเว็บ ที่เราจะโหลดนะฮะแล้วให้เราดูนี่ฮะตรงช่อง URL นะฮะมันจะเป็น www.youtube.com แล้วก็เป็นโค้ดด้านหลังนะฮะให้เราคลิกตรงนี้ฮะหน้าตัว U นะฮะหน้าตัว U แล้วให้เรากดตัว S 2 ตัวนะฮะ SS ลงไปอย่างนี้นะฮะ www.ssyoutube.com นะฮะแล้วก็กด enter ไป1ทีนะฮะกดนะฮะไม่ใช่อดแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะฮะถ้า เครื่องไหนมันมีตัวบล็อกไวรัสนะฮะให้เราดำเนินการต่อนะฮะ ก็รอสักพักนะฮะ แล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะฮะ เด้งหน้านี้ขึ้นมาเราก็รอพักหนึ่งนะ อันนี้ก็คือลิงก์ที่เรามาเมื่อกี้นะฮะนี่นะฮะวิดีโอที่เราจะโหลดนะฮะถ้า อยากโหลดเป็นไฟล์ไหนก็โหลดนะฮะแต่มันจะมีตรงนี้นะฮะแต่มันจะขึ้นมาให้เราแค่2ไฟล์นะให้เรากดตัวนี้นะแล้วไฟล์ทุกชื่อมันก็จะเด้งขึ้นมา อันนี้จะเป็น2ตัวนี้จะไม่มีเสียงนะฮะจะมีเครื่องหมายบอกอยู่ ถ้าเราจะโหลดเป็น MP4 720p โอเคเราก็กดไป MP4 720p แล้วมันก็จะเด้งมาเนี่ยครับที่แถบด้านล่างเนี่ยนะ แล้วก็รอการดาวน์โหลด สักพักใหญ่ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะโหลดจาก YouTube นะฮะง่ายๆนะฮะจำง่ายๆเลยก็แค่เข้าไปที่ YouTube นะฮะ youtube.com นะฮะ แล้วก็เลือกวิดีโอมาสักหนึ่งตัวนะ ก็เลือกวิดีโอมา จำไว้ง่ายๆเลยนะฮะกด SS ที่หน้าเนี่ยฮะ YouTube นะฮะจำง่ายๆนะฮะถ้าใครทำไม่ได้หรืออยากสอบถามอะไรนะฮะ มาสอบถามได้นะฮะที่ Facebook เลยนะฮะจอโจ๊กอินดี้คลาสสิกนี่นะฮะเข้ามาติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะดีเจโจ๊กก็ขอจบการดาวน์โหลด วิดีโอจาก YouTube ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ